สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูหมูแดดเดียวนะคะ วัตถุดิบที่เราจะใช้นะคะวันนี้ก็มีหมูนะคะหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ หั่นตามยาวแบบนี้นะคะ วันนี้เราใช้เป็น เนื้อสันนอกนะคะ แต่ว่าใช้เป็นส่วนอื่นๆก็ได้นะคะ เป็นสะโพกหมูหรือว่าเป็นส่วน สันคอหมูก็ได้นะคะ แต่ว่าสันคอหมูจะมีมันเยอะหน่อยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นน้ำมันพืชเกลือ น้ำปลาน้ำตาลทราย แล้วก็กระเทียมพริกไทยตำนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะเราจะมาหมักหมูกันก่อนนะคะ วันนี้เราใช้หมู 1.5 กิโลนะคะ เดี๋ยวเรามาหมักหมูกันเลยนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ต่อไปก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ กระเทียมพริกไทยตำนะคะ อันนี้เราตำแบบหยาบนะคะถ้าใครชอบแบบละเอียดก็ ใช้แบบละเอียดได้นะคะถ้าเราใช้แบบหยาบแบบนี้จะหอมกว่านะคะ ต่อไปก็ใส่น้ำปลาค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืชอีก1ช้อนค่ะ ต่อไปนะคะก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราจะขยำให้เครื่องเข้าเนื้อนะคะ ขยำไปเรื่อยๆนะคะสักประมาณ5นาทีนะคะ ค่ะพอเราขยำเนื้อได้สักประมาณ5นาทีแล้วนะคะต่อไปเราก็จะหมักไว้1ชั่วโมงนะคะก่อนที่จะเอาไปตากนะคะ ค่ะหลังจากที่เราหมักเนื้อได้1ชั่วโมงแล้วนะคะต่อไปเดี๋ยวเรามาตากกันเลยนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็จัดเรียงเนื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาไปตากนะคะหาที่แดดจัดๆเลยนะคะ ค่ะตอนนี้เนื้อของเราก็ แห้งแล้วนะคะเราใช้เวลาตากก็ ชั่วโมงกว่าๆนะคะประมาณชั่วโมงครึ่งแต่ต้องเป็นแดดจัดๆนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาทอดกันเลยนะคะ กำลังสวยพอดีนะคะ ใครชอบแห้งกว่านี้ก็เอาประมาณ2ชั่วโมงก็ได้นะคะ 2-3 ชั่วโมง แต่ว่าหมูก็จะแข็งไปนะคะ เวลาประมาณนี้พอดีนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทอดกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะน้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาทอดหมูกันเลยนะคะ เราให้น้ำมันร้อนสักหน่อยก็พอนะคะไม่ต้องร้อนจัดมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหมูจะไหม้ก่อนสุกนะคะ เราต้องคอยคนนะคะเพราะว่าหมูจะได้สุกทั่วถึงกันนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะหมูของเราก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตักขึ้นเลยนะคะ ถ้าทอดนานไปหมูก็จะแข็งนะคะ ค่ะสำหรับเมนูหมูแดดเดียวของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวไว้แค่นี้ค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ